สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมีอะไรจะให้ดูอีกแล้วค่ะนี่ดูใบกล้วยของจิ๊ดค่ะนี่ไม่ได้โดนมีดหรือโดนเลื่อยหรือโดนอะไรนะคะ ดูสิคะเนี่ย โอ้โหดูค่ะเนี่ยดู จริงๆแล้วเขาก็คือ หนอนตัวหนึ่งค่ะทุกคนดูโดนไปหลายใบเลยนะคะกล้วยต้นนี้ยังเล็กๆอยู่นะ กล้วยหอมทองนะคะสังเกตกล้วยหอมทองก็คือจะเนี่ย กาบนอกเขาก็จะเป็นสีออกชมพูแบบนี้นะคะทุกคนนี่คือกล้วยหอมทอง เนี่ยเจ้าตัวนี้ค่ะเจอแล้วสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ใบกล้วยของเรานี่หายเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ดูเดี๋ยวเจ๊จะเปิดให้ดูนะคะว่ามันคืออะไร แทแนนสวัสดีเจ้าหนอนน้อยอู้ไม่น้อยนะคะดูไม่น้อยนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูค่ะพันมันเหมือนในห่อข้าวต้มมัดเลยทุกคนดู ไม่น้อยนะคะ นี่ว้าย ว้ายทุกคนดู ตัวเบ้อเร่ออะไรค่ะเนี่ยโอ้โห หนอนอะไรใครรู้บ้าง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลว่านี่มันหนอนอะไร ดูไซส์บิ๊กเบิ้มอีกแล้วทุกคนช่วงนี้คือเจอแต่อะไรที่มันแบบว่าไซส์บิ๊กเบิ้ม <laughs> โอ้ยเนาะเนี่ย เยอะค่ะทุกคนดูพันเป็นข้าวต้มมัดเลยเนี่ยห่อเป็นข้าวต้มมัดเลยห่อตัวเองไว้เนี่ยดู มีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน เนี่ยดูไซส์บิ๊กเบิ้มไหมคะเนี่ยดูเกือบจะเท่านิ้วก้อยจิ๊ดเลยอ่ะทุกคนตัวสีออกเหลืองๆครีมๆนะคะแล้วก็ มีผงอ่ะสีขาวๆเหมือนผงแป้งอ่ะเหมือนเข้าแป้งมาโรยตัวเขาเอาไว้เนี่ยทั่วเลยดูสิเนี่ยกล้วยน้ำว้าก็ไม่เจอนะทุกคนเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เนี่ยจะได้ ขี้หนอนค่ะได้ขี้หนอนมาเป็นปุ๋ย เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะทุกคนเหมือนปุ๋ยอัดเม็ดอะ <laughs> เหมือนปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเหมือน ปุ๋ยขี้หนูอะที่มันเป็นเม็ดๆก้อนๆแบบเนี้ยทุกคน <laughs> นะ แต่ประโยชน์แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะว่า <laughs> กว่าจะได้ปุ๋ยเม็ดแบบนี้นี่คือใบกล้วยหอมทองเราเนี่ยไปหมดแล้วอ่ะทุกคน กินแทบจะทุกใบเลยอ่ะทุกคนดูเนี่ย จะใบอ่อนใบแก่กินหมดนะคะ <laughs> โอ้ย กินหลายต้นแล้วอ่ะทุกเจ๊จะต้องดึงออกมานะคะทุกคน ไม่อย่างนั้นใบกล้วยเราหายหมด มีแค่กล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้าไม่เจออ่ะผู้รู้นะคะใคร ที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ตอบมาด้วยนะชาวสวนกล้วยหอมทองระวังกันด้วยนะคะแต่อันนี้จิ๊ด ปลูกกินเองเนาะ เนี่ยค่ะแจกจ่ายญาติพี่น้อง โอเคระวังด้วยนะทุกคนไปสำรวจต้นกล้วยหอมทองของตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะต้นที่เขายังเล็กๆอยู่เนาะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีสาระบ้างนะคะ เตือนภัยกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ